โอเคฮะก็ สวัสดีผู้ชมทุกติดตามทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อีเวนต์ใหม่เข้าเนาะเป็นตัวละครสุดฮิตกลับมาอีกครั้งกลับมารอบที่3ละ ปีนี้กลับมาน่าจะ4รอบ4รอบละซึ่ง2รอบสุดท้ายคือมันกลับมาถี่เกินนะกลับมาถี่เกินถี่จัดๆก็ให้เดานะ ตัวละครมาเป็นเวลา 23 ถึง 30 ใช่ไหมมันกี่วันนะมัน 7-8 วันนะ แสดงว่ามันต้องมีจี้มาผสมด้วยไหมมีจี้มาผสมหรือว่าจี้เครื่องรางมันอาจจะเป็นหลัง 30อาจจะเป็นประมาณว่ายังไงนะ30 1 2อย่างนี้ปะ จี้เครื่องรางน่าจะกลับมาด้วยไม่แน่ใจว่าจะกลับมาพร้อม อีเวนต์การ์ดตัวละครหรือว่ากลับมาหลังจากนี้นะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ไม่ได้จะมาสุ่มหา การ์ดตัวละครสุดฮิตแต่อย่างใดนะครับจะมาเปิดนี่ฮะ29 บาทแห่งความสุขครับ20 บาทความสุขได้ลูกบาศก์เพชร5อันลุ้น100ถึง 1,000 เพชรเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะออกสักลูกไหม1,000 เพชรเนี่ยหรือว่าจะออก200 300หรือ101นะครับ โอเค ก็จะทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะซื้อเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่อยู่ล่างสุดนะครับ จะอยู่ล่างสุดเนี่ยนะ5ลูก โอเคก่อนอื่นเลยนะ เรามาอธิบายกับอีเวนต์ตอนนี้ก่อนอีเวนต์ตอนนี้ก็จะเป็น เราได้เปิดเพลงในเกมหรือยังครับทุกคนยังนะ โอเคนี่คือเปิดแล้วฟังเสียงก่อนเสียงเข้าไหม โอเคเสียงเข้าแล้วเป็นเสียงอีเวนต์คริสต์มาสนะครับนะอีเวนต์คริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year ก็มาอ่านประกาศก่อนนะประกาศอ่านยังไงนะไปที่ฮะตั้งค่าครับผมแล้วก็เลื่อนลงนะ หาว่าประกาศนะครับก็ ตัวละครคริสต์มาสที่ดีที่สุด ประจำปีนี้ ตัวละครแรกคือมีเมียนมาไวไปหรือเปล่า เพิ่งปิด รู้สึกมีเมียนอดีนั้นรู้สึกจะเป็นอดีรองนะไม่ได้ทำคลิปนะที่ไม่ได้ทำคลิปก็คือ กะทำเล่นๆอ่ะแล้วมันมือไปหน่อยแล้วขี้เกียจอัดเลยไม่อัด จำไม่ได้ว่าปิดเท่าไหร่ปิดหมื่นกว่านี่แหละนิดๆหมื่นนิดๆก็มีเมียนมานะก็บัฟตามที่ตัวละครที่มาเลยนะพอแทนเวลาแกะแทนเวลานะครับ ต้องอ่านไหมอ่านไปแล้วกันเพื่อคลิปยาวๆก็มีเมียนนะฮะ skill ที่1ในทุกโอกาสทอยเต่าของฉันมีโอกาส 60% สร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉันเมื่อตกแก่นเวลาของฉันเอฟเฟกต์พรแห่งเวลาแสดงผลเมื่อทอยเต่าโอกาส 33% เครื่องย้ายทันทีภายในระยะเต๋า มันจะมีเครื่องย้ายอ๋อหน้าหลังนะครับเป็นหน้าหลัง โอเค แก่นเวลานะฮะจะไม่ถูกซึ่งจะไม่ถูกสร้างขึ้นในตำแหน่งที่ตัวละครตัวเองอยู่และแต่ละคนสามารถมีได้สูงสุด3ชิ้นบนแผนที่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่แก่นเวลาของเราของฉันเนี่ย หรือมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของพื้นที่เนี่ยแก่นเวลาจะหายไป พรแห่งเวลาใน turn ของฉันเมื่อตกที่แก่นเวลาจะได้รับพรแห่งเวลา2 turn ดังนี้เพิ่มระยะย้ายทันทีหน้าหลัง หน้าหลังอย่างเหมือนบอกไป5หน้าหลังแกแค่ 60% เหรอใช่ 60% แล้วถูกละแล้วก็ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ก็ในขณะที่พรแห่งเวลาแสดงอยู่นะแล้วตกแต่เวลาอีกครั้งจำนวน turn ของแผ่นเวลาถูก reset ก็นั่นแหละนะ แล้วก็ skill ที่2ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 45% เอฟเฟกต์ คุกแห่งเวลาแสดงผลกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเน้นนะภายในแถวแล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% ได้รับการ์ดดวงที่ตำหนด การ์ดดวงนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะคุกแห่งเวลาเมื่อใช้เอฟเฟกต์ห่างคุกฝ่ายตรงข้าม เรายกเลิกเต๋าและป้องกันการแสดงผลของ skill ทั้งหมดหลังจากนั้นเพิ่มความเร็วเกตเนี่ย skill เนี่ย สุดยอดเลย แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเอาตรงๆแล้วการ์ดดวงก็จะเป็นขโมยกับยกเลิกคำบันทางนะ ตัวนี้รู้สึกจะปิดไป 10,200 ซะละมั้งนะ ส่วนชาละวันครับผม ไม่พูดความทำเพลงชาละวันก็ skill นี่แหละ เป็นskill ของ G Core และ High บวกกับ อะไรวะ บวกกับ อุปกรณ์เขียนแบบจรวดเวล่า ใช่ไหมแล้วก็ล็อกฟ้าฝันทานประมาณนั้นชาละวันนะ ก็ตัวนี้ก็ปิดไป 20,800 เพชรนะครับ 28,800 ก็ปิดเหมือนกัน ส่วนบีฮองลังนะครับก็ ปิดตั้งแต่ 9,000 ถึง 14,000 นะปิดทุก ID ทุก ID เลยปิดทุก ID จริงๆก็ มีตอนนั้นก็คือทำไปทั้งหมด5 ID นะเขาปิดทุก ID ปิดตั้งแต่ถูกสุดคือ น่าจะ 8,000 กว่า 9,000 ตีไป 9,000 แล้วสูงสุดคือ 14,000 1138 ของ ID ที่ถืออยู่นี่ปิด ไปเท่าไหร่วะ ไม่รู้ว่าหมื่นกว่าจะไม่ได้ครับลืม ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ โอเค แล้วก็ จะมาในระบบเมกาแจ็คพอตนะ เมกาแจ็คพอตก็มี item ต่างๆ 3,000 เพชร 1M ก็ตัวพอสุดฮิต แล้วก็ การ์ดวัตถุดิบสุ่ม10เพชรนะ ทุกๆ30ครั้งจะได้ ทุกๆ30ครั้งเมื่อสุ่มเมกาแจ็คพอตจะได้แพ็กการ์ดวัตถุดิบ1อันนะ ประมาณนี้ ก็แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนแบบ แลกเปลี่ยนคือไม่คืนเนาะสะสมคือคืน <coughs> ประมาณนี้ อีเวนต์ประจำสัปดาห์มีอะไรบ้าง กอยทองกอยเพชรครับ เวลาเดิมไหมไม่เดิมอ่ะ อ๋อมีกอยทองกอยเพชรแล้วก็โกย RP โกย RP เหรอไม่ใช่ดิ RP คูณ2ในเฉพาะแผนที่รถไฟสายด่วนเท่านั้นนะแล้วก็ นาทีทองเหรอคืออะไรวะ วันที่25เหรอไม่สนใจได้ไหม โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูในร้านค้าดีกว่า โปรโมชั่นนี่ก็มีกัตสุดฮิตก็มีลิทูถูกปลุกไวลูน่าเดวิซินเกรสไว้มอร์กันน่าเขา อันคาลัสยูกะไว้ทูกูยนแล้วก็ลา เป็นราหรือเปล่าแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเหรออ๋อได้บัตได้ของนี่นะ มาดูขอดูอีเวนต์หน่อย ก็นี่นะ เราก็ตามหานี่เลย ของขวัญคริสต์มาสกับ ทรายทอง ขุมมือชลวัน ธนูมาสเตอร์ก็จะมีตัวละครอื่นมาผสมก็มี ตัวนี้คืออะไรวะมีเนื้อว่าชุดว่ายน้ำ ตัวนี้ มียังวะ มีเนื้อว่าชุดว่ายน้ำมีแล้วนะอยู่ใน ID มีแล้วแต่ ID ไม่มี ส่วนตัวนี้ เดินหน้าชุดว่ายน้ำตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้ทำทุก ID เลย ส่วนโกลเด้นตัวนี้ก็ไม่ได้ทำนะไม่คือสองตัวนี้ไม่มี เนี่ยสองตัวนี้ไม่มีแน่นอนหลุยมีทุก ID เลยหลุยถ้าจะไม่ผิดเป็นการ์ดการันตีมั้งซูซูก็การันตีซูซูมีทุก ID เหมือนกันหลุยกับซูซูที่ไม่มีคือสอง ที่ไม่มีคือสองอันนี้นะสองอันนี้ไม่มีแน่ๆ เฮ้ยไม่ใช่ดิคือสองอันนี้ดิสองอันนี้ นี่สองอันนี้ ไม่มีแน่นอน อีกการเล่นนะทัวริซึมได้ลูกกลับมรกตลายได้ลูกบาศก์ตำนาน1 2 3ก็มีอะไร โอเค พูดมาตั้งนาน เหม็นปากหมดละปากเหม็นหมดละเรา เดี๋ยวช่องเต็มอยู่ไหม ว่าง3ช่องเหรอ เรามาลุ้นก่อน ลุ้น300เพชรนี่ก่อน นี่เราชดเชยมาหาแชมเปี้ยนลีกนะ300ถึง 10,000 เพชรเดี๋ยวกดข้างล่างมา2ลูกนะ ที่กดมากดได้แค่2ลูกนั่นแหละเพราะว่าช่องเต็ม โอเคฮะเรามาลุ้นก่อน ไม่ใช่อันนี้ดิ ไม่ใช่อันนี้เลือกข้างหน้าใช่ เราเลือกก่อนลูกบาศก์300เพชรอันไหนวะนี้นะ300หมุนเลย ลุ้น ฮึบ ฮึบ1,000 300แล้วท่านผู้ชม300หมุนทิ้งไว้ หมุนทิ้งไว้โอเคไปกดอีก3ลูกออกมานะ ไปกดอีก3ลูกออกมา500เพชรก็คือแบบ ก็ถือว่าแพงนะ500เพชรอะ29 บาทไม่แพงหรอกมันก็ดีอะแต่ว่าแบบ อยากได้มากกว่านี้ เต็มหมดละไปลูกแรก300ได้ไหม101 300 101 29 บาทใส่ได้500เพชร500เพชรนี่แหละ เป็นไง100ว่ะ เป็นไง อ้าวรอแป๊บหมุนนี่รอก่อน300 500 100ยังไง โอ้โห29 บาท500เพชรว่ะทุกคน เรามีลูกบาศก์อย่างนี้เหลืออีกไหมเอามาเปิดให้หมดเลย มันเป็นลูกบาศก์ หมดไม่มีหรอก จะเหลือข้างล่างอันนึงนะเพราะว่าเป็นลูกบาศก์อ๋อบิงโก ประจำวันไม่ใช่อันหนึ่งละ2อันละ เอาฮะ มากกว่า30ได้ไหม50เพชรไป2อันนี้สัก50เพชร ไปหมุนเลย50ไหม50 30ครับ50ได้ไหม70ก็ได้30จบแล้วทุกคนจบแล้ว ได้แค่นี้ว่ะ โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตไม่ทำนะเพราะว่า ทุกตัวในตัวหลัก3ตัว3ตัวแรกนะ มีละแต่ว่าตัวรองที่เหลือข้างล่างอีก 4-5 ตัว บางตัวไม่ได้ทำนะครับบางตัวไม่ได้ทำก็ขออนุญาตผ่านนะครับ ก็คลิปนี้มาบ่นแค่นี้แหละคลิปนี้ไม่ทำหน้าปกนะขออนุญาตไม่หน้าปกขอใส่เวลาลอยเลยก็ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ